สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing อยู่กับปอมชาริดาพรหมโยธีค่ะ แคลิฟอร์เนีย รัฐที่มีความหลากหลายและก็ความทะเยอทะยานที่ไม่มีใครเทียบได้ ด้วยชื่อเสียงด้านชายหาดทองคำ นวัตกรรมทางเทคโนโลยี และเสน่ห์ของ Hollywood ค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ รัฐนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ โดยแซงหน้าญี่ปุ่นค่ะ กลายเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับ สี่ ของโลก ด้วย จี ดี พี สี่จุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้แคลิฟอร์เนียนั้นแข็งแกร่งดุจประเทศชั้นนำระดับโลก แต่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้นะคะ ย่อมมาพร้อมกับความท้าทายที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ค่ะ เศรษฐกิจของแคลิฟอร์เนียขับเคลื่อนด้วยความหลากหลายอย่างน่าทึ่ง เริ่มต้นจากภาคเกษตรกรรมนะคะ ที่รัฐนี้เนี่ยผลิตผักค่ะ ผักจริงๆค่ะ มากกว่า หนึ่งในสาม แล้วก็ผลไม้ด้วยนะคะ รวมถึงถั่วมากกว่า สองในสาม ของที่ปลูกในสหรัฐ โดยมีทั้งอัลมอนด์ สตรอเบอรี่ แล้วก็องุ่นไวน์ เป็นผลิตภัณฑ์เด่น ผลผลิตเหล่านี้ไม่ได้เลี้ยงเพียงแค่ชาวอเมริกันเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังส่งออกไปอย่างทั่วโลกด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ Silicon Valley ไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ หัวใจแห่งนวัตกรรมทางเทคโนโลยี ที่นี่เป็นที่ตั้งของบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะ อย่างเช่น Apple Google แล้วก็ Facebook รวมทั้ง สตาร์ทอัพ นับพันที่เปลี่ยนแปลงอนาคตของเราค่ะ อีกทั้ง Hollywood ค่ะ ก็สร้างความบันเทิงระดับโลก ทั้งหมดนี้รวมกันผลักดันให้แคลิฟอร์เนียมีส่วนแบ่งเศรษฐกิจถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของสหรัฐในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ในขณะเดียวกัน ญี่ปุ่นซึ่งเคยเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ ต้องเผชิญกับปัญหาภายในที่รุนแรงค่ะ ปัจจัยสำคัญก็คือประชากรสูงวัยที่เพิ่มขึ้น แล้วก็แรงงานที่ลดลง ซึ่งส่งผลให้การสร้างสรรค์นวัตกรรม แล้วก็การปรับตัวของเศรษฐกิจชะลอตัวลงค่ะ ตามรายงานของ โอ อี ซี ดี Economic Surveys Japan สองพันยี่สิบสี่ พบว่าญี่ปุ่นต้องเผชิญกับหนี้สาธารณะที่สูงและความกดดันด้านนโยบายการเงิน ด้วยค่าแรงที่ค่อยๆปรับตัวสูงขึ้น ไม่สามารถชดเชยปัญหาโครงสร้างประชากรได้อย่างเพียงพอค่ะ ทำให้ต้องรีบปรับโครงสร้างเพื่อกระตุ้นประสิทธิภาพแล้วก็ส่งเสริมนวัตกรรมในภาคธุรกิจค่ะ ในทางตรงกันข้าม แคลิฟอร์เนียเขาสามารถพลิกวิกฤตด้วยจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม แล้วก็ลงทุนในเทคโนโลยีขั้นสูง รัฐนี้นะคะใช้จุดแข็งภายในของตนค่ะ ผลักดันเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง เป็นเหตุผลที่แคลิฟอร์เนียนั้นสามารถแซงหน้าญี่ปุ่นในเวทีเศรษฐกิจโลกได้อย่างชัดเจนค่ะ โดยแคลิฟอร์เนียนะคะมีทั้งการนำเข้าแล้วก็การส่งออกสินค้าระหว่างแคลิฟอร์เนียกับประเทศต่างๆ มีมูลค่าประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นตัวเลขที่สะท้อนความสำคัญของแคลิฟอร์เนียในเวทีการค้าระหว่างประเทศค่ะ รัฐนี้มีบทบาทอย่างมากนะคะในฐานะผู้ส่งออกสินค้าไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก และในขณะเดียวกันก็เป็นผู้นำเข้าสินค้าที่จำเป็นต่ออุตสาหกรรม และก็ผู้บริโภคในรัฐ แคลิฟอร์เนียพึ่งพาคู่ค้าชั้นนำอย่างเม็กซิโก แคนาดา แล้วก็จีนค่ะ แน่นอนค่ะ เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ แคลิฟอร์เนียนั้นเผชิญกับผลกระทบจากภาษีศุลกากร ที่กำหนดในสมัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งเพิ่มอัตราภาษีสินค้านำเข้าจากประเทศคู่ค้าหลักนะคะ อย่างเช่น เม็กซิโก แคนาดา แล้วก็จีน ทำให้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้าสินค้าถูกปรับราคาใหม่ค่ะ ทั้งอุปกรณ์การเกษตร ชิ้นส่วนเทคโนโลยี แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคที่สำคัญค่ะผลกระทบดังกล่าวส่งผลให้เกษตรกรเผชิญกับราคาปุ๋ยพุ่ง บริษัทเทคโนโลยีต้องเผชิญกับความล่าช้าในการจัดหาเซมิคอนดักเตอร์ที่จำเป็น และแม้กระทั่ง Hollywood ก็ต้องแบกรับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากการนำเข้าอุปกรณ์ค่ะ แต่แคลิฟอร์เนียนั้นสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ ผู้ว่าการเกวินนิวซัมนะคะได้นำเสนอการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังค่ะโดยการยื่นฟ้องต่อรัฐบาลกลางเกี่ยวกับภาษีศุลกากรที่ถูกกำหนดขึ้น เขาให้เหตุผลว่าพระราชบัญญัติ International Economic Emergency Powers ซึ่งเป็นกฎหมายของสหรัฐอเมริกา มีจุดประสงค์เพื่อให้อำนาจแก่ประธานาธิบดี ในการจัดการภัยคุกคามที่ไม่ปกติและก็ร้ายแรงต่อความมั่นคงแห่งชาติ นโยบายต่างประเทศหรือว่าเศรษฐกิจของสหรัฐถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินทางเศรษฐกิจเท่านั้น แล้วก็ไม่ควรถูกนำมาใช้ในลักษณะที่กว้างเกินไปแบบนี้ค่ะ โดยไม่มีการอนุมัติจากรัฐสภา ซึ่งการกระทำดังกล่าวนะคะ อาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของรัฐ และก็ประชาชนอย่างรุนแรงค่ะ นอกเหนือจากการต่อสู้ทางกฎหมายแล้วนะคะ แคลิฟอร์เนียได้ปรับกลยุทธ์ด้วยการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญค่ะ สนับสนุนธุรกิจขนาดเล็ก แล้วก็ส่งเสริมการค้าภายในประเทศ เพื่อให้ลดการพึ่งพาการนำเข้าสินค้า กลยุทธ์เหล่านี้ค่ะ ช่วยให้แคลิฟอร์เนียนั้นพลิกสถานการณ์เศรษฐกิจ และสร้างความเข้มแข็งสำหรับอนาคตค่ะ แคลิฟอร์เนียไม่เพียงแต่พิสูจน์ตัวเองนะคะว่าเป็นเศรษฐกิจอันดับสี่ของโลก แต่ยังเป็นตัวอย่างแห่งความยืดหยุ่นและความคิดสร้างสรรค์ในการเอาชนะภัยคุกคาม แม้ญี่ปุ่นจะต้องเผชิญกับปัญหาภายในที่ขัดขวางการเติบโต แต่ถ้ามาดูฝั่งแคลิฟอร์เนียเขากลับพลิกวิกฤตให้เป็นแรงขับเคลื่อนแห่งอนาคตอย่างมั่นคง แล้วก็ล้ำสมัยกลายเป็นเส้นทางไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของรัฐนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่ายังคงดำเนินต่อไปค่ะหากคุณผู้ชมชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ ก็สามารถจะกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆค่ะ ให้กับปอมนะคะ แล้วก็ Good Sharing ค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ปอมชริดาพรหมโยธีและ Good Sharing ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ